พี่น้องเอ้ยปาดบักหอยเชอรี่ไหมใหญ่ หลายคัก มันต้องเลี้ยงให้ยากเลยนี่หลายแห้ง
ปีนี้แหละหลาย
หลายคักหลายเนี่ยมันกินข้าวจน พูดนะ เอ๊ะแต่บักหอย หลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ย มันสิไปเหยียบเขาเขาบ่เข้าไปนี่
นี่สิเจ้าโลกออกไปแล้ว เขา
เบิ่งจีพี่น้องเบิ่งมีแต่บักหอยเชอรี่เด้นี่ แต่ว่ามันสิเหยียบเขาเขาเนาะ แต่ก่อนนี่น้ำเต็มล้นน้ำ น้ำรวดเลยอยู่นี่นั่นน่ะ หอยเชอรี่หลายแห้งออกแม่แพร่ลูกคักแน่
เต็มอยู่น้อยๆก็เต็มอยู่
โอ้ยเบิ่งในป่าเขานี่ไหม อาสจอรอหันกะลั่นย่อครับ คุณน่ะ มีแต่หน่วยบักหอย หน้าถ้ำหน้าถ้ำ
น้ำน้ำเจียง
โอ้บักหอยมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยพี่น้องเบิ่งนี่
น้ำน้ำเจียง
นี่ เบิ่งเด้อคุณน่ะ หอยเชอรี่ มีตัวนี้เหลืองๆ
น้ำน้ำแกง
เบิ่งของย่านี่จะได้ไปกระสอบแล้ว
นี่บ่ไหนก็ไม่
มันต้องมายามคืนมันยังได้หลาย
ตัวหน่อย โอ้ ไปทางไหนมัน
นี่เด้งานนี่บ่เอาเขาบ่ไปไปน้ำห้องนี่ก็ได้ตัวนี้ยาย
หืม
เอาไปแต่น้ำห้องบ่เหยียบเขาเขาดอก ย่างไปเลย
พูดหรอ อืมบุกต้องกินสุก
ไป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  นั่นไปน้ำห้องเขาบ่ว่าดอกยาย ห้องนี่เนี่ยมันหลายนั่นน่ะ
หลายอยู่เป็นยังเป็นเขาอยู่
มันเป็นห้องแหมห้องน้ำแหม นั่นแหมย่างไปห้องน้ำฮะอย่าไปย่างย่างยำเขา
น่าจะสุดละ
เออย่างไปน้ำห้องเด้อ
เออเหนือให้เขาเนี่ย เขาย่างไปเลย
เขาเก็บเขาเก็บบ่หอยออกให้มันดีพันตัวนี้ ไปเลยไปเลยย่างไปเลยย่างไปเลยพุ่นนะ ปาดมีแต่บักหอยเด้อพี่น้องเอ้ย หลายคัก พุ่นนะ มีแต่บักหอย เบิ่งที่พี่น้องหลายส่ำใด หอยนะ หอยเชอรี่โอ้ยจะเป็นหลายเด้ เขาบ่ทันใส่ยาจักหน่อยนี่ก็สิใส่ยาเด้จักหน่อยนี่ โอ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆพุ่นน่ะ พี่น้องเอ้ย มันอยู่ในเขาพุ่น โอ้ยหน่อยหน่อยหน่อยแหน่ หลายแท้หลายว่า ไปพาย่างเบิ่ง หน้าถ้ำเขาเจ้าน้ำท่วมเบิดนี่น้ำกำลังลดเขาเจ้าสูบน้ำออก เขาก็ตายบักหอยเชอรี่ก็มานำอีก หลายโพดหลายโพ หอยเชอรี่นี่ โอ้ โอ้หลายคักเลยพี่น้องเด้อ หอยนะ พี่นะฟังพี่ก็เบิด โอ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ คุณ โอ้ย บักหอยทั้งนั้น ว่าต้องลวงเองอยู่พี่นะ โอ้หอยหลายคักพี่น้องเอ้ย เปิด เบิ่งเป็นหยังพี่น้องคนน่ะ อ้าเถอะ ที่หอยเชอรี่ทองสีทอง คนน่ะ เราไป ลวกดีๆ แกะเอาตาออก แช่ตู้เย็นให้กินตำบักหุ่งเนาะ โอ้ยหลายโพดละพี่น้องเอ้ย พูดนะ มือ มีแต่บักหอย มันแพร่หลายโพด เมืองหมองสิเนี่ยกอดกองกันอยู่เด้ พูดนะ เลือกเอาตัวใหญ่ๆแล้วบัดนี้ หลายแท้หลายว่า ข้าวเดียวข้าวเดียวเลยพี่น้อง พี่ไม่ได้บอกหอยเต็มไปหมดเลยเนี่ย มันคือหลายคักเลย ว้าโถคุณ มันคือหลายโพดหลายโพดแท้พี่น้อง โอ้ยหลายแห้งโพดดอก หลายคัก มันหลายแห้งโพด เฮ้ย จะเป็นทางมีตัวใหญ่ๆหน้าถ้ำสิล่ะ น้ำมันไหล น้ำมันกะ แล้วน้ำมัน น้ำมันท่วม หอยมันก็ไปทั่วทิพย์ทั่วแดนมึงเนี่ยกองกันอยู่ มันแดดมันออกมันก็สิ เขาห่มแล้วบัดนี้ พุ่นน่ะ โอ้ยพุ่นน่ะ มันกินข้าวคักอีหลีเด้พี่น้อง หอยอันนี้นะ มีแต่บ่หอยพุ่นน่ะ เก็บหอย โอ้ แม่นอยู่บ่นี่แม่นหอยคือน้ำท่วมนี่
หอยน้ำมันลดหอยมันทับลงบาดนี่
หอยมันกิน
เออ
โอ้มีแต่หน่วยใหญ่ๆมื้อแรกนี่อย่าฟ้าวฉีดเด้อ
อืม
มาเก็บมาไต่ยามคืนนี่คือสิได้คัก
ได้
อืม น้ำขาวทีบอยู่เนาะ ว่าหันคือสีขาวที่บ่เห็นกันแท้เลยเนาะ
บ่
บาด
มันว่าอยากให้โตมาถ่ายตอนน้ำขาวขาวไปเบิดเลยนี่
เออ ขาวไปเบิดเลยติ
อืม
นี่มันเพิ่งรถเนาะ เออเถอะ ทุ่งลอด้วยเนาะ เขตทุ่งลอด้วยนี่เนาะ ทุ่งลอทุ่งลอโอ้มาเก็บหอย หอยเชอรี่หลายคักเลย มื้อแลงล่ะจังสิคือตาเก็บยามนี่มันฮ้อนแหม เก็บยามแลงนี่ปะโตเลือกเอาเลยล่ะ หลายแห้ง น้ำรวดทีบอยู่ น้ำกำลังลด ฮะ
หอยเชอรี่ละกิน เนี่ย ที่ได้ดำไหมเนี่ย
โจโกจิเก้มีแต่หอยเชอรี่เราเหลือแต่ตอน
ตัวนี้หายเบิดเลยเนาะงานนี่เนาะ
อืม นั่นละสามงานน่ะละยายสิได้ดำไหมสามให้หนึ่งสองสาม อันนี้ก็สิค่อย ปักหมองเลยมันบางเลย
พูดนะ โอ้ตัวนั้นมีแต่หอยอันนี้เด้อเนาะตาเนาะ
หอยวัยรุ่น
หอยไว้หอยใหญ่เด้อนี่
ยายสิได้ปลูกวะ
โอ้ยปูหลายโพดบ่เก็บซื่อๆนี่ยาย
เอาคือบ่เก็บ
โอ้สิจะเป็นหยังมันบ่มันแหม เก็บออกซื่อๆเนาะ
ย่างไปให้มัน
ได้บ่แม่นน้อยๆ
ไปละแปดร้อย
ตอนนี้ได้เท่าไหร่ได้พันสองบ่
พันสองมันทั้งหลกก้า
ค่าดำหน้า
แปดร้อยทั้งหลก
ไร่ละพันสอง
ก้ากันลกอีก
โลกาพร้อม
ลกง่ายดำพี่ ดำมันห่างเด้อดำมันห่างเด้อ อ่ะของข่อยข่อยก็สิดำห่างคือกัน
เออพูดนะ
ตะกี้นะ ให้เดียวนี่ละโอ้ยหมูมาเด้
พูดนะ พูดนะ
นี่
เอาเทใส่กระสอบยาย
โอ้ยรถ
เอามัดใส่ถ่ายเลย
ใส่กลาง ใส่กลาง
ให้พูดละเครื่องกระสอบพูดแล้ว
น้ำมัน ลดลงเขามันกินจนเสียแต่ตัว ขันมัน
หอยเชอรี่มันหลายแห้งเนาะ
เออขันมันแห้งแท้ๆป่านนี้เฮาเป่งน้ำออกคักๆเอาอย่าอันนี้เขามันแตกขึ้นไข่อยู่เด้
ปาด เอานี่มาเทใส่ยาย
ถ้าเขามันแก่คือของยายแล้วมันกับให้เทิงนั่นมันบ่กินเด้
เจ้าสิไปปล่อยสาเตะกระสร้างมีหรอบ่
นี่แล้วหยิบมาอีกหยิบอีก หยิบอีกเลย
เอาไปปล่อยเอาไปเลือไปกินยำบ่มีเนาะ
อืม
เจ้านายเขาสิฉีดยาแล้วเฮามาเก็บบ่ได้เด้นี่
เอาเสียกย้ายไปใส่นี่คือเอามาอยู่
เอาสิหูน้ำลือ
แสดงว่าอยู่ในถุงนี่เนาะ
ฟองเอาทับกันเนาะ
อยู่หนองอ่างนี่เป็นหน่วยทอนี่เห็นบ่ที่ย้ายไปร้าน
เออ
เบิ่งเอาบ่หอยยักษ์ไปไกลเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ว่าจะไปปล่อยอยู่ไสบุ
เอายาย
อือเฮ้ยให้นะ
เทดูยาย
เอ้ยยายถือ
ฮะ เออ
เขาสิถ่ายรูป
ปาด เครื่องกระสอบพุ่นยาย
เอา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 ใส่ข้างหน้าค่อยไป
ทดสอบดูหน่อยสิ
นี่นะแนวมาใส่เกือบบูด
ปูด นี่จักนี่จักตัวเอาจักพันตัวเอาเนี่ย อันนี้จักพันตัว
เห็นบ่ไอ้บีมันเอาไปปล่อยมันขึ้นไข่ไม่ประกอบมันแค่ไว้ที่หยังนี่
อืม อืม
อืม ค่อยก็ขึ้นคือกัน
พูดนะโอ้ย
กันมันได้
คนละเครื่องกระสอบพูดแล้ว
มอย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 
ทาง
มอย
ไปไหนบ่มันระวังเด้อ ทางเมิน
ไปบ่ได้ก็ล่มจ้ะ
<laughs> ล่มแล้วเมินแท้ๆเด้อ
ข้างหน้า เอาใส่ข้างหน้า เออ
เฮ้ยสานี่ก็สิบ่เบิ่งมีแต่ในบักหอยเชอรี่ใหญ่
นี่อยู่ในนี่
ข้างๆนี่เบิ่งเนี่ยเอ้ยจะมาเบิ่งหน่อยๆมัน มาเอ้
โอ้ยอยู่หันคันอยู่นะนี่คันบ่ฟ้าวานนี่นะ
ยอีพ่ออีแม่ อีพ่ออีแม่เอ้ย เบิ่งหน่อยๆมันแหม่ แม่นเบิดได้ใหญ่นี่จะเบิ่ง
คันบ่ฟ้าวานนี่นะ
คุณแม่ เดี๋ยวก็ออกไปหน้าเดี๋ยวนี้จังหน่อยนี่
ว่าสิสีดมื้อวานนี่แล้วไอ้ สีดมื้อคืนนี่ กลายว่าจะเฝ้าเดี๋ยวผมสิเก็บก่อนยามมื้อเช้าซั่นก็ได้ มื้อแลงนี่ละบาดแต่ว่าของเงินข่อยซุ่มเขาให้เทิงสองให้น่ะ
มวยหน่อยมันปาด
ค่อยแก่แล้วมันบ่ค่อยกินแล้ว
สานี่มีแต่บักหอยแล้วนี่ ได้
เขาใหญ่แท้มันก็บ่กินนะ
มันกินบ่ได้มันบ่มันบ่แซ่บมันมันแก่แล้วมันกินที่ต้นอ่อนมันแหม
มันแล้ว
ข้าดำใหม่ๆมันมาคักเลย
แต่ว่าดำแล้วก็สิบ้านพร้อม
เออน่าทำ ทุ่งลอนั่นนี่เนาะ น้ำบ่อึด หอยก็บ่อึด
เห็นของต้นเขา เห็นของยายล้าแล้ว
โอ้ เฮ็ดจั่งใดมื้อนี้เฮ็ดเมนูบ่
โอ้ยจักจะเฝ้าเที่ยเมียอยู่
เห็นหอยก็สวรรค์สิ
แม่นอันนี้บ่ของยายนี่
เออ
ของอันใหญ่
เทียนเอาเลือกน้อยน้อยบ่ปล่อย
บ่เบิดละเอาไว้กินคาบเดียว
เทไหมเทลงเบิดโลดเนาะ
กินคาบเดียว คุณถ้าเอาถ้าเอาคุณอีกยายบอกนะ ถ้าเอานาหน้าปัง นาหน้าปังเขาไงอู้ยหอยนี่แต่ ยอดอะ
เมืองทางนะโอ้ยตาย
นั่งกันยาก เดี๋ยวหูไหนนี่บ่
ไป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  ไปปล่อยลงกระสังซั่นแหล้ว เอาไว้กินยามบ่มี ใส่ตำหุ่งก็พอได้อยู่เด้ นะ เอาไปใส่กระสังให้อาหารเลี้ยงมัน ยามบ่ใส่ตำหุ่งก็ไปเก็บเอามาใส่ โอ้ยก็จะไป ไปห้องมันแห้งๆติ โอ้น่ะ เอาเจ้าสิมาดำหน้าโลกาสิย้ายมานี่
ลกกามื้อนี้
ไป ไปก่อนไปนี่ เข้ามามา
โอ้ย
อ้าเถอะ
ขนาดยายพูด
คือมีน้ำขาวๆข้างในคือเบิดล่ะ ยกกันสิ
เอามานี่
เอายกยกยกแล้วครับยกแล้ว
ยกยกก็ขาน้ำขาวๆไม่เบิดและสิมันเบิดและบ่หั่นน่ะ
ลูกก็บอกไปตองออกมันเมียกน้ำใบตองเลยคุณหนูจ้า เมียกน้ำใบตองนะจ้าคนสวย
มันต้องได้ใส่น้ำอีกแท้ๆเหมือนแรงคุณเลย
พี่นะ
สองถังเบิ่นสิพาน้
มาโลด
เอาเอาแม่ขยับมาให้ยาย
เขาไรอยู่อยู่หัน
ยินออก
เดี๋ยวว่าเอาอีกบ่เดี๋ยวมาให้
นึกว่าอันตำบักกอใส่หมกปลาบ่เลย
ไหน
ปลาแดก
ำเด็ก
อุ้ยอย่าเอาเอานี้เด้อปลาแดกกันนะ
ไปเดี๋ยวตำจัง
เดี๋ยวสีก่อนมาติ
แต่บอกโอ้ยพระก็บอกว่าพระตัวคุณมือนี่
ขาดอย่างแม่ไปใส่บาตรกับประทันแม่ยาแต่ว่าฝากก็ยังใช้
มันพระมือ
อืมขาดอย่างนี้ จักแล้ว
จักว่ามันขาดหยังเนาะ
ขาดปลาแดกหน่อยนึง ขาดปลาแดก
ไปแดกบ่
ขวดได้ตังค์
ขาดแบบมันบ่เผ็ด
เอาบักพริกหน่อยมาให้นางดู
น้ำจิ้มมามันแซ่บเลยมั้ย
คุณทำไงไง
บัวมันบักหอยมันลงไปมันก็จาง
ต้องกิน คนมาให้คน
มันก็นั่งมากิน
ผู้ใดน่ะ อ๋ออย่าว่าสิแว่แหม่
พุ่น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 ตัวโชคดีสองตัวมาและ
<laughs>
หูข้ามหูเวลาอีก
ตัวโศกดี
อย่า
บ่ที่บอก
คันเขามาอย่าว่าโตเด้อ
บอกจะเดี๋ยวนี้
ความลับช่วยกันเด้อ